สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมสายบุญพาเที่ยวนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ วัดสีทองอร่ามนะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมนี่ครับด้านหน้าเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในครับผม พอเราเข้ามาด้านในนะครับ ครับ โบสถ์ทองนะครับสวยงามมากนะครับผม เป็นด้านใน ซึ่งวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับตั้งอยู่ ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับใครที่จะแวะเข้ามานะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในโบสถ์นะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับจะเป็นสีทองนะครับ นี่ครับ จุดดอกไม้ธูปเทียนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโบสถ์กันนะครับผม ก็เข้าไปนะครับก็ต้องถอดรองเท้านะครับผมแล้วก็ มีแอลกอฮอล์นะครับนี่ครับ เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ครับ ภายในก็เหลืองอร่ามนะครับงดงามมากนะครับ ก็หลังจากเราไหว้เสร็จนะครับผม เราก็มาเดินดูรอบนะครับ รอบๆนะครับเป็นสีทองหมดเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับ ก็ใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ มาเที่ยวมาชมได้นะครับผม ครับมีพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาเดินรอบๆครับผม ครับ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีนะครับรูปปั้น นะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นพระพุทธรูป พระพุทธันดรนะครับ พระผู้ทรงไว้ซึ่งความร่ำรวยนะครับ ครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ ครับ มีให้เราได้มานั่งพักผ่อนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินออกไปก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น วิหารนะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็ปิดอยู่นะครับ เพราะว่าตอนที่เรามานี่ก็ค่ำแล้วนะครับ จะ4 โมง 5 โมง นี่ครับ นี่ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมี นี่ครับ ร้านค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นครับผม จุดนี้ก็จะมีพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ นี่ก็เป็นจุดให้อาหารปลานะครับ ครับก็ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับผม ครับ บรรยากาศดีมากนะครับผมมีร้านข้าว ริมแม่น้ำด้วยนะครับ ครับ เป็นด้านหลังนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนด้วยนะครับ นี่ครับมีที่ สำหรับไว้ถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ครับ วัดปากน้ำโจโลอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีรูปนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ